อันนี้นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็มาจัดกระเป๋าสำหรับไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี แล้วคุณครูบอกว่าให้เอากระเป๋าเป้ไปได้1ใบ ไม่อนุญาตกระเป๋าลากใช่ไหมอ่ะเราก็เลยแบบว่าต้องเนี่ยยัดของทุกอย่างอ่ะให้มันอยู่ในกระเป๋าเป้ให้ได้ คือถ้ามันล้นนี่ก็แบบว่าไม่รู้จะเอาไปได้ไหมนะดีไซน์มา อย่างแรกอะไรคะ
ชุดลำลอง2
ชุดลำลองอ่ะใส่เลยแม่นี่นะคะ ทุกคนเราม้วนม้วนม้วนเตรียมไว้ละ เสื้อกันหนาวนี่เสื้อกันหนาวออกไว้ก่อนเพราะว่าต้องใส่ไปตอนเช้าเนาะโอ้โหรองเท้าอีกลูกจะใส่ไหนไปวะเนี่ยไม่หมดแน่เลย
ถือไป
ใส่ถุงถือไปใช่ไหมโอ้โหดีไซน์ทำอะไรอยู่คะเนี่ยของเยอะแยะเลย
จัดของจะไปเข้าค่ายค่ะ
จัดของจะไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีใช่ไหมคะ อันนี้เขียนอะไรอยู่คะ
ของที่จะไปเข้าค่าย
อ๋อของที่ต้องเอาไปใช่ไหมมีอะไรบ้างไหนดูซิมาตรวจกันว่าครบหรือยังนะคะ ทุกคนดูของเยอะมากนี่นะคะ ทุกคน มาดูก่อนเริ่มแรกอะไรคะที่หนูเขียนไว้ไหนเอาต้องอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราจัดใส่กระเป๋าเลยนะนี่ ก็คือดีไซน์ต้องไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีกี่วันนะคะดีไซน์
2 วัน 1 คืน
2 วัน 1 คืนนะคะ ทุกคนแล้วคุณครูบอกว่าให้เอากระเป๋าเป้ไปได้1ใบ ไม่อนุญาตกระเป๋าลากใช่ไหม เราก็เลยแบบว่าต้องเนี่ยยัดของทุกอย่างอ่ะให้มันอยู่ในกระเป๋าเป้ให้ได้ คือถ้ามันล้นนี่ก็แบบว่าไม่รู้จะเอาไปได้ไหมนะดีไซน์มา อย่างแรกอะไรคะ
ชุดลำลอง2
ชุดลำลองอ่ะใส่เลยแม่นี่นะคะ ทุกคนเราม้วนม้วนม้วนเตรียมไว้ละ เสื้อกันหนาวนี่เสื้อกันหนาวออกไว้ก่อนเพราะว่าต้องใส่ไปตอนเช้าเนาะ ชุดลำลองชุดแรก หนูยัดใส่กระเป๋าเลยค่ะ กระเป๋าไว้ ยัดเลย ชุดลำลองชุดที่1ชุดลำลองชุดที่2อยู่นี่กางเกงยีนครูบอกว่าชุดลำลองสามารถใช้กางเกงยีนได้นะคะ หรือว่าเป็นกางเกงขายาวผ้าธรรมดาก็ได้เนาะ ที่จริงหนูต้องเอากางเกงยีนไว้ล่างสุดเลยอะลูก ม้วนม้วนม้วนไว้ล่างสุดเลยวางนอนไว้ล่างสุดเลย ได้ไหม โอ้โหจะพอไหมเนี่ยดีไซน์ผ้าห่มไปด้วยนะผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอีกนะ ที่จริงอ่ะ ที่ดีไซน์ไปเข้าค่ายอ่ะเขามีผ้าห่มให้นะเขาคือมันเป็นอาคารนอนเนาะดีไซน์เนาะมีหมอนมีที่นอนมีผ้าห่มให้แต่ว่าดีไซน์อยากเอาผืนเล็กไปนะคะ ทุกคนอันที่สองเลยคะ
ของใช้ส่วนตัวครีม
ของใช้ส่วนตัวครีมมีหรือยัง โอเคเพราะว่าต้องใช้อยู่ใช่ไหมอันต่อไป
อยู่ในห้อง ของใช้ในห้องน้ำสบู่อื่นๆ
โอเคนี่เลยเราเตรียมไว้แล้วเราไปซื้อมานะนี่ซื้อมาแบบว่าอันเล็กใส่ถุงหาถุงอะ เพราะว่าเวลาเดินไปห้องน้ำไปอาบน้ำไปอะไรจะได้เอาไปง่าย <laughs> ใส่ถุงพลาสติกไปเลย <laughs> ใสๆ นี่แป้งสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้าสบู่อาบน้ำครบยังเอายามัดผมใส่ไปด้วยเลยลูกอะ
ใช่ไม่
หรือว่าจะโอเคเอายามัดผมใส่อันนี้ดีกว่า ครบแล้วมัดปากถุงยัดลงไปก่อนเดี๋ยวแม่ช่วยจัดอีกทีนึงอันนี้เอาคร่าวๆก่อน ลองดูว่ามันจะพอไหม ต่อไปอะไรคะดู list สิ
ขนมบวกมาม่าเผื่อหิว
ขนมบวกมาม่าเผื่อหิวอ้าวใส่ถุง
ใส่นี้สิ
อ๋อใช่อะ
หรือว่าใส่นี้
ใส่นี้สิใส่ถุงใหญ่ไปเลย อันงั้นก็เอานี่ใส่ไปด้วยเลย อ๋อต้องห่อข้าวอีกไม่ใช่หรอใช่ไหม โอเคนี่นะคะทุกคนดีไซน์เตรียมไปนี่นะช้อนกับส้อมแล้วก็มีกล่องข้าวไปด้วยนะแต่อันนี้เราจะยังไม่เอาใส่เพราะว่าเดี๋ยวเช้าเช้าที่เราไปอ่ะดีไซน์ต้องห่อข้าวไปสำหรับกินตอนกลางวันใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นนี่เราจะใส่ไว้อย่างนี้อ่ะเราวางไว้คู่กันแบบนี้อันนี้คือเซตนี้ อ่ะอันนี้คือเซตนี้อันนี้เอาไว้ในถุงอันนี้ไหมของใช้ห้องน้ำมาลูกเผื่อเวลาหนูอาบน้ำหนูจะหนีบไง
ไม่หนูจะเอาที่คลุมหมวกไป
อ๋องั้นก็ใส่ไว้ในนี้
อันนี้ก็เวลามัดผม
อ่ะไม่รู้อ่ะงั้นอันนี้ก็ใส่อันนี้อ่ะแมสมีแมสด้วย สำลีเปียกเอามาใส่อันนี้ต่อไปอะไรก่อนอ่ะ รายการต่อไป
กล่
อะไรคะ
องข้าวช้อนหนึ่ง
โอเคอ่ะอยู่นี่แล้วรายการต่อไป
ชุดพละหนึ่ง
โอเคชุดพละ
ชุดพละ
ชุดพละจะใช้เวลาเข้าฐานนะทำกิจกรรมนะคะทุกคน เต็มแน่ๆเดี๋ยวแม่ยัดเดี๋ยวแม่ช่วยยัดอีกทีนึง นี่ผ้าห่มนี่สิจะเอาไปได้ไหมเนี่ยผ้าห่มเนี่ย เดี๋ยวพับใหม่เดี๋ยวม้วนใหม่แม่ว่าน่าจะต้องใส่แนวตั้ง อ่ะต่อไปอะไรคะ
ชุดนอนหนึ่ง
ชุดนอนโอเคใส่ไป ไงเป็นไง โอ้โหครึ่งแล้วนะคะทุกคน <laughs> ดูปัญหาคือผ้าห่ม กับผ้าเช็ดตัวล้นโอ้โหโอเค อ่ะต่อไปรายการของหนูต่อไปเลย
ถุงเท้าสามแต่มีหนึ่งคู่
โอเคเดี๋ยวไปหาเพิ่มมาจดไว้ mark ไว้อันไหนยังไม่ครบเขียนเลย ขาด mark ไว้ เพราะว่าจริงๆอันนี้มันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จเดี๋ยวเราต้องมาตรวจสอบตอน ก่อนไปอีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคต่อไป
ต่อไป
อะไรเอ่ย
รองเท้าแตะหนึ่ง
รองเท้าแตะหนึ่งซักอยู่ใช่ไหมอ่ะโอเค
ตากอยู่
ผ่านไปก่อนเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
แม้สำรอง
หนู mark ไว้อันไหนที่ยังไม่มีอ่ะดอกจันหรือว่าวงหรือว่าอะไรไว้ก็ได้เราจะได้รู้ว่าเรายังขาดอะไรอีก อ่ะแมสสำรองนี่ อ่ะ
เสร็จแล้วไอโม่
ต่อไป ไอโม่อ่ะวงไว้สำคัญเลยวงไว้ต้องใส่ไปตอนเช้านาฬิกาไอโม่เพราะว่าคุณครูไม่อนุญาตให้เอาโทรศัพท์ไป หมดยังต่อไปเลยคะ
ตัง100 บาท
ตัง100 บาทโอเคเดี๋ยวไปหยิบมาเลยใส่กระเป๋านี่ไปใช่ปะ
อ่ะฮะ
โอเคอ่ะจริงๆอ่ะเงินอ่ะไม่ได้ใช้หรอกไปถึงนู่นนะเพียงแต่ว่าดีไซน์จะเอาไปสำรองเฉยๆนะ ครบแล้วเนาะ เอ้ยจดจดเดี๋ยวลืมน้ำดื่มน้ำดื่ม น้ำอยู่ในตู้เย็น ต้องจดไว้แล้วเดี๋ยวก่อนออกจากบ้านนะเรามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า รายการที่เราจดไว้ครบหมดทุกรายการหรือยัง โอ้โหรองเท้าอีกลูกจะใส่ไหนไปวะเนี่ยไม่หมดแน่เลย
ถือไป
ใส่ถุงถือไปใช่ไหม แล้วหนูอย่าลืมหนูต้องเอา กระทะกับหม้อไปอีกไม่ใช่เหรอคะ
ไปวันพรุ่งนี้
อ๋อโอเค กระทะกับหม้อไปวันพรุ่งนี้ คือดีไซน์ได้รับหน้าที่เอากระทะกับหม้อสำหรับทำอาหารไปเนาะ โอเค กระทะกับหม้อไปพรุ่งนี้ตัดไปโอเคก็น่าจะได้ อันนั้นสะพายหลังอันนี้หน้า อันนี้จะยัดตรงไหนไปลูกเอาของใส่เสร็จแล้วจะยัดตรงไหนอะอันนี้นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็มาจัดกระเป๋าสำหรับไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีคร่าวๆนะคะ ทุกคนก็ยังมีอีกหลายรายการที่ยังไม่ครบเนาะเดี๋ยวบางรายการเนี่ยมันยังใส่ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ก่อนนะอย่างครีมอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเอาใส่ตอนก่อนจะไปเลยนะ แล้วตอนดีไซน์ไปเข้าค่ายเดี๋ยวแม่กุ้งก็จะไปถ่ายคลิปไปดูกิจกรรมรอบกองไฟไปถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ มาเดี๋ยวแม่ลองใส่ก่อนมันยังขาดอีก2เนี่ย